สวัสดีค่ะ Dara gossip มาแล้วค่ะ เป้ย ปานวาดจัดฉลองงานวันเกิดให้น้องปาลิน หลังมีอายุครบ สาม ขวบ พร้อมหน้าครอบครัว ฉลองวันเกิดอบอุ่นหัวใจ เรียกได้ว่าคุณแม่คนสวยอดีตนางร้ายสุดแซ่บอย่างเป้ย ปานวาดเหมมณี ที่ล่าสุดตอนนี้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้ว แต่ก็ยังสวยเป๊ะปังสุดๆเลยล่ะค่ะ และต้องบอกเลยว่าน้องโปรดลูกชายคนโต และน้องปาลินลูกสาวคนเล็กก็มีความน่ารักน่าชังมาก หน้าตาจิ้มลิ้มน่าเอ็นดูสุดๆเลยล่ะค่ะ และล่าสุดต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับเป้ย ปานวาด ช่วยเหลือสังคมแจกอาหารฟรีในวันเกิดลูกสาวน้องปาลิน โดยงานนี้เป้ย ปานวาดก็ได้โพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่าวันนี้วันเกิดหนูนะคะ ใครที่พบเจอป้ายตามในรูปและอยู่พิกัดแถวที่เป้ยเขียนระบุไว้ สามารถทานอาหารฟรีตามที่ร้านที่มีป้ายดังกล่าวติดไว้ได้เลยนะคะ วันเกิดปาลินปีนี้ใจดีมีโอกาสช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าให้มีรายได้ และยังให้คนที่ได้มารับประทานฟรีได้อิ่มท้อง ถ้ามีโอกาสจะทำเรื่อยๆนะคะ และล่าสุดต้องบอกเลยค่ะว่าเป้ย ปานวาดจัดงานฉลองวันเกิดน้องปาลินหลังมีอายุครบ สาม ขวบ พร้อมหน้าครอบครัวยังอบอุ่นหัวใจ โดยงานนี้เป้ย ปานวาดก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Happy Birthday ความสดใสของที่บ้าน น้องปาลิน หนูคือเด็กที่คอยสร้างหัวเราะและรอยยิ้มให้กับทุกๆคน แม่ก็ขอให้ชีวิตของหนูมีแต่ความสดใส มีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีแต่ความสุขตลอดไปนะคะ แม่รักหนูมากๆ ดวงใจของแม่ แอดปราณปาลิน ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก ที News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ